I always
เจริญเถอะนะเกมนะอะไรวะโดดไปแล้วทำไมไม่ก่อวะฮัลโหล มันจะเลิกโกงกี่โมงวะเกมเล่นวันไหนวันไหนมันก็โกงตลอดเลยโอ้ย แล้วใครโทรมาวะ วายไก่โทรมาทำไมวะ
ไอ้ว่ะหนึ่งหนึ่งไหม
หนึ่งหนึ่งไง
ไอ้แกมไหมเห็นแล้วมันดูสมเพชเลยเล่นเกมกระตกว่ะเล่นแบบนี้เราจะมาแก้เกม
ลองก็หนึ่งเลยไม่เล่นครับไม่เล่นกับไอ้คีบิดไงฮัลโหล ไม่เล่นเว้ยเบื่อ
เล็กไม่ต้องเปลี่ยนมั้งอะไรอ่ะเบื่ออะไรกระจอกว่ะเล่นอย่างโง่เลยอ่ะโง่
รำคาญ ก็กระจอกเองไงพอจะแพ้แล้วก็บิดไงจะไปใต้ไหนก็ไปถือไว้หน้างอ
อะไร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  จะไม่รอดอ่ะ
ไอ้ย้อนเลย
เล่นเพื่ออะไรมันพ่อท้ารอดก่อนไหมไอ้โง่
ลองเล่นเพื่ออะไรบอกตัวเองเถอะว่าเล่นเพื่ออะไรอะถามจริงเถอะว่าพอจะแพ้แล้วก็ทำตัวมันยาอ่อนนะฮัลโหลนะไปเล่นกับขี้นู่นไปฮัลโหลนะ
ยาอ่อน ยาอ่อนนะกระจอกเกินไปไม่อยากเล่น อะไรบอกตัวเองปัญญาอ่อนไม่อยากเล่นพวกแบบไร้
ไอ้กระจอก ว่าแล้วไงวนเวียนไปวนเวียนมามันจะได้เริ่มใหม่ไงว่าอยู่แล้วไอ้เกมเวตอะไรเอ้ยถามจริงเถอะว่าแล้วโดนไปแล้วทำไมไม่ก่อวะเกม ทำไมเหยียบแล้วมันไม่เหยียบหันไปก่อนแล้วทำไมไม่ก่อให้ว่าเกมถามจริงเถอะมันต้องเอาหน้าไปกระแทกกับที่จับเลยเหรอวะ เยี่ยม the best จริงๆเกมนี้มันคือ the best จริงๆนะเล่นมาเล่นไปเล่นไปเล่นมาให้มันเริ่มใหม่นะเกมนะให้มันเริ่มใหม่เถอะนะ เจริญเจริญพรเถอะนะญาติโยม ปิ้ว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 อะไรวะบอกว่ารำคาญรำคาญว่าแหกตาด้วยมันตกแล้วเนี่ย แล้วไม่ช่วยไม่ต้องกวนประสาทถั่วคนดู สุดยอดนะสุดยอดนะแล้วไม่ได้คือเดินมาแค่นี้มันก็ล่วงนี่เอาตาดูทางป่าวะถามจริงนี่เอาตาดูทางป่าวะ รอบนี้เราคนดูเราจะไม่พลาดคนดู เราจะไม่พลาดเราจะไม่พลาดเราจะไม่พลาดยังไงแหกตาไม่พลาดไปทีเนี้ยไม่พลาดจริงๆเลยกับชีวิตเนี่ยเล่นมาเล่นไปเล่นไปเล่นมาทำไมมันวนเวียนวะ คนดูก็เลิกปิ้วปิ้วได้คนดูเวรได้จะไปตายอะไรก็ไปไป